สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้เป็นขอบ 17 นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง revo นะคะ Gr Sport ขอบ 17 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone 21555 17 นะคะ เป็นยางปี 23 ค่ะ ล้อเก่าของลูกค้านะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ยางแตกยางหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ เปลี่ยนจากขอบ ตัวนี้เป็นขอบ 15 นะคะ นี่ มาใส่ล้อใหม่ป้ายแดงสวยๆนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ชุดนี้แลกเทิร์นกันไปนะคะ เพิ่ม 14,500 บาทนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงราคาประหยัดนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ สองชุดนี้มาใหม่สวยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวนี่ ให้ดูเป็น เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวรายละเอียดให้ดูนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ นี่ นี่ ชุดนี้นะคะเป็นออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง BF นะคะ USA ผ้าใบหนา 10 ชั้นนะคะ 265 70 16 นะคะ เป็นยาง BF ปี 19 นะคะ นี่ ล้อสวยยางสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ดอกยางคือติดหนวดทุกเส้นเลย นี่ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 22,900 บาทนะคะ สวยมากๆเลยนี่ งานฮัมเมอร์นะคะ APP by Lenso ผลิตนะคะ กว้าง 8.5 ออฟ 0 นะคะ ส่วนชุดนี้จะเป็น ล้อใหม่ลายดอกไม้นะคะ ขอบ 16 นะคะ จะมาพร้อมยางมือ 2 นะคะ มอนเตอร์ 265 70 16 นะคะ นี่เป็นยางปี 21 นะคะ ชุดนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันค่ะ ราคา 17,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะนี่ สวยมากๆเลย ใส่กระบะ 6 รูตัวสูงได้เลยนะคะ นี่ไม่ต้องยกเลย สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>